กราบสวัสดีทุกท่าน นี่คือวิดีโอศึกษาดูงานเชิงวิชาการของนักศึกษาสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ปีการศึกษา 2563 ที่ได้เดินทางไปศึกษาดูงานยังจังหวัดชลบุรีและระยอง การเดินทางครั้งนี้จะเป็นอย่างไร เชิญรับชมรับฟังกันได้เลย ณ วันที่ 8 กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. 2566 พวกเรานักศึกษาสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจได้เดินทางออกจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครในเวลา 18 นาฬิกาและถึงจุดพักรถที่พระนครศรีอยุธยา เพื่อล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำในเวลา 5 นาฬิกาของวันที่ 9 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 จากนั้นได้รับประทานอาหารเช้าในเวลา 6 นาฬิกา แล้วจึงไปยังสถานที่ศึกษาดูงานที่แรก นั่นก็คือสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศ GISTDA เพื่อศึกษาการพัฒนาเทคโนโลยีทางอวกาศ การมายังที่ GISTDA นั้น เราได้เรียนรู้เรื่องอวกาศมากมาย และได้เรียนรู้ความเป็นไปเป็นมาของการพัฒนาเทคโนโลยีทางอวกาศทั้งของไทยและระดับโลก ต่อมาได้เดินทางไปรับประทานอาหารในเวลา 12 นาฬิกา แล้วจึงเดินทางไปยังที่พักในเวลา 14 นาฬิกา และพักผ่อนตามอัธยาศัย จากนั้นช่วงเย็นเหล่านักศึกษาก็ได้จัดหาและรับประทานอาหารเย็นกันตามอัธยาศัยนั่นเอง วันต่อมาในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ ปี 2566 ณ เวลา 9 นาฬิกา ก็ได้เดินทางไปยังสถานที่ศึกษาดูงานสถานที่ที่ 2 และถึงสถานที่นั้นในเวลา 10 นาฬิกา และที่นั้นก็คือ ศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์ ที่นี่นั้นเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับรูปแบบต่างๆของป่าภายในประเทศ รวมถึงภูมิศาสตร์และเทคโนโลยีที่ใช้ในการปกป้องฟื้นฟูป่าในบ้านเรานั่นเอง และที่สำคัญนั้น พี่ๆพิธีกรที่นำเราไปศึกษานั้นก็น่ารักเป็นอย่างมากเลยทีเดียวเชียว ต่อมาในเวลา 12 นาฬิกาเราก็ได้พักรับประทานอาหารเที่ยงเช่นเดิม จากนั้น 15 นาฬิกาก็ได้กลับถึงที่พักและได้พักผ่อนตามอัธยาศัย โดยนักศึกษาหลายๆคนก็ได้เดินเท้าไปเล่นน้ำที่หาดหน้าที่พักอย่างสนุกสนาน โดยมีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลหาดสอดส่องดูแลเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายหรืออุบัติเหตุใดๆอีกด้วย ต่อมาเวลา 19 นาฬิกาอาจารย์ก็ได้พาเราเดินเท้าไปรับประทานอาหารเย็นที่ร้านอาหารละแวกที่พักตามที่อาจารย์ได้จัดเตรียมไว้ให้ แล้วจึงปล่อยให้นักศึกษาพักผ่อนและสังสรรค์ตามอัธยาศัยโดยอยู่ในขอบเขตที่ตกลงกันไว้กับอาจารย์ วันต่อมาในวันที่ 11 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 ณ เวลา 8 นาฬิกา อาจารย์ก็พาเรานักศึกษาเดินเท้าไปรับประทานอาหารเช้าที่ร้านอาหารละแวกที่พักร้านเดิม ตามที่อาจารย์จัดเตรียมไว้ให้เช่นเคย หลังจากนั้นจึงเริ่มเดินทางเมื่อเวลา 10 นาฬิกาเพื่อกลับมายังมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร และเวลา 12 นาฬิกาก็ได้แวะรับประทานอาหารเที่ยง แล้วจึงเดินทางต่อจนถึง 18 นาฬิกาก็ได้แวะรับประทานอาหารเย็นเช่นเดิม จากนั้นก็ได้เดินทางต่อจนเวลาล่วงเลยมาถึง 1 นาฬิกาของวันที่ 12 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 เราก็ได้เดินทางกลับมาถึงมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครอย่างปลอดภัยครบถ้วนทุกคน และได้จบทริปการเดินทางศึกษาดูงานครั้งนี้อย่างมีความสุข ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอขอบคุณคณะอาจารย์ที่ได้ติดต่อประสานงาน จึงได้มีการเดินทางไปศึกษาดูงานในครั้งนี้เกิดขึ้นมาณที่นี้ด้วยครับ